อบ <Allahu> สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ กำจัดภัยคุกคามเครื่องบินลบเทพอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายในประเทศซีเรียเสียหายยับเยินไฟลุกวอดและกองทัพอิสราเอลได้ล่ามือคว้างหินชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงที่คว้างหินใส่รถของชาวอิสราเอลจับได้และนำไปลงโทษสถานนักและจำได้ไหมตัวตลกชาวปาเลสไตน์ในชวนกาซายิตเตอร์ฟาโฟตอนนี้ถูกแบนจากอินสตาแกรมแล้วเนื่องจากไปสนับสนุนการก่อการร้ายในชิวนกาซา เมื่อวันที่11มีนาคม2568มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคิดวบนละัอิรานฮูตีและปะทะมิดหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรก เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะ้รับยึดคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งฮามัตฮิตเบลล์อิรานนูตีและปัตตมิดก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วเพื่อกำจัดแพลคุกคามต่อกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นให้สิ้นซากไม่ให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลได้ในการโจมตีตอบโต้สวนกลับให้สาสนครับกับกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นไม่เหิมเพลิงมาทำลายประเทศอิสราเอลได้อีกโดยฉากการสุดรบแหลกนี้ เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับได้ส่งฝูงเครื่องบินลบเทพถล่มโจมตีหลายครั้งนะครับในพื้นที่ของประเทศซีเรียนะพี่น้องที่ระบุว่าเป็นฐานทัพเก่าของระบบการปกครองของประธานาธิบดีคนเก่านะครับนายบาซาอันอัตซานะครับที่ล่มสลายไป แต่ก็ยังมีคลังอาวุธของระบอบอัสซัตอยู่ในพื้นที่ประเทศซีเรียนะครับและเป็นมุสลิมหัวรุนแรงงานนี้ครับอิสราเอลเี็หน่วยข่าวกองชั้นยอดนะครับจึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพไปทําลายตําแหน่งเหล่านั้นนะครับที่เป็นคลังอาวุธเก่าของระบอบอัสซัตจนนํามาสู่นนาสการระเบิดอ,อย่างรุนแรงในช่วงเวลากลางคืนในประเทศซีเรียอะไรที่สุดนะครับที่ข่าวต่างประเทศได้รายงานไว้ว่ากองทัพอิสราเอลจนปีฐานทัพเก่าของระบอบอัสซัตในซีเรียตอนใต้โดยกองทัพอิสราเอลนะครับได้ยืนยันนะครับการโจมตี บริเวณระบบข่าวกรองทางอากาศนะครับของกองทัพซีเรียรที่เป็นระบบของระบอบอัสซัดเก่าแล้วับพี่น้องและมีรัฐบาลซีเรียรชุดใหม่ขึ้นมาปกครบบองอาจจะทําให้เป็นภัยคุกค,คามต่อประเทศอิสราเอลในภายหลังางานนี้กองทัพอิสราเอลก็ส่งเครื่องบินรบเทพมาถล่มโจมตีนะครับโดยแหล่งข่าวในซีเรียร,ระบ,บุว่ามีการโจมตีอย่างน้อยถึง14ครั้งทางตอนเหนือของเมืองดารานะครับของประเทศซีเรียรทางตอนใต้โดยเครื่องบินรบเทียของกองทัพอิสราเอล ได้โจมตีทรัพยากรทางทหารของซีเรียหลายครั้งในจังหวัดดารานะครับของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นการโจมตีครั้งล่าสุดที่โจมตีโครงสร้างพื้นฐานของระบบการปกครองของอัสซารที่ถูกโค่นอำนาจหลังจากกลุ่มกบฏอิสลามเข้ายึดครองประเทศโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่าได้โจมตีทรัพย์สินในซีเรียตอนใต้ซึ่งระบุว่าการมีอยู่ของทรัพย์สินดังกล่าวถือเป็นทัยคุกค้ามตอนน่อรัฐอิสราเอลต่อการปฏิบัติการของกองทัพอิสราเอลและกองทัพอิสราเอลต้องกำจัด เพื่อกจัดภัยคุกคามในอนาคตโดยทางแหล่งข่าวความมั่นคงของซีเรีย2รายก็เปิดเผยกับสนักข่าวรอยเตอร์นะครับว่ามีการโจมตีฐานทัพในประเทศซีเรียหลายครั้งโดยมีการโจมตีในเมืองจาบับอย่างน้อย6ครั้งและอีกอย่างน้อย8ครั้งโจมตีในฐานทัพเก่าบริเวณเมืองอิสลานะครับ และยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตในทันทีและตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลระบุว่าเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลถล่มระบบเรดาร์และอุปกรณ์ตรวจจับที่ใช้สร้างภาพข่าวกรองทางอากาศของซีเรียรวมไปถึงสำนักงานใหญ่และสถานที่ทางทหารซึ่งมีอาวุธและอุปกรณ์ทาหารที่เป็นของระบบก,การปกครองของซีเรียทางตอนใต้นะครับ และการโจมตีที่เมืองจาบับและอิสราซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองดาราเมืองหลักทางตอนใต้นั้นได้รับยืนยันโดยสำนักข่าวซานาแห่งรัสเซียนะครับโดยเจ้าที่อิสราเอลได้ให้คำมั่นว่าจะผลอาวุธพื้นที่ทางตอนใต้ของซีเรีย ใกล้กับพรมแดนของอิสราเอลและหลังจากการล่มสลายของประธานาธิบดีบาซาอันอัตซัดการควบคุมของรัฐบาลซีเรียในภูมิภาคนี้อ่อนแอและอิสราเอลยังขู่ว่าจะโจมตีกองกําลังของประธานาธิบดีรักษาการอาเม็ดอันซาลาหาพวกเขาเคลื่อนกําลังไปที่นั่น โดยอิสราเอลนะครับส่งทหารเข้าไปในเขตกันชนที่สหประชาชาติตรวจการไว้ซึ่งแบ่งแยกกองกําลังอิสราเอลและซีเรียบนที่ราบสูงโกลันซึ่งมีความสําคัญทางยุทธศาสตร์โดยที่อิสราเอลยังคงรักษากําลังทหารไว้หลังจากการล่มสลายของระบบก,การปกครองของอัสซารเมื่อปลายปีที่แล้วโดยทางรัฐมนตรีกระทรวงการหมของอิสราเอลนะครับเรียกพวกเขาว่า เป็นผู้ก่อการล้ายยหัดจากกลุ่มอันกออิดะที่กําลังก่อเหตุอันน่าสยดสยองต่อประชาชนพลเรือนข่าวที่กองทัพอิสราเอลนะครับส่งคือวิลเษเพ่ไปถล่มโจมตีประเทศซีเรียอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อกําจัดภัยคุกคามที่มาจากซีเรียนะครับหากว่ากลุ่มติดอาวุธนำอาวุธยุทโธุปกรณ์เหล่านั้นมาเลืองานประเทศอิสราเอลอาจจะทําให้ประชาชนชาวอิสราเอลต้องบาดเจ็บล้มตายนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับพี่อ้องเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นในภายหลัง และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ไล่ล่าชาวปาเลสไตน์คนรุ่นแรงนะครับที่ก่อเหตุคว้างหินใส่รถของชาวอิสราเอลใกล้กับเมืองอูดาลาในเขตเวสต์แบงค์นะครับที่มีประชาชนได้รับบาดเจ็บนะครับและเป็นประชาชนที่เป็นทารกด้วยนะครับตามรายงานข่าวที่กองทัพอิสราเอลรายงานไปว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้เดิบัติการล่าตัวชายชาวปาเลสไตน์คนรุ่นแรงหลังจากมีชายชาวปาเลสไตน์หนรุนแรงนั้น ก้อนหินใส่รถยนต์ของชาวอิสราเอลใกล้กับเมืองอูดาลาในเขตเวสต์แบงค์ส่งผลให้มีทากรกและบาดเจ็บเล็กน้อยโดยแพทย์ระบุะครับว่าก้อนหินพุ่งเข้าใส่กระจกหน้ารถของอิสราเอลและมีเศษกระจกกระเด็นเข้าไปโดนเด็กทารกไปสองเดือนที่นั่งอยู่บนเบาะหน้าด้วยโดยคนขับนะครับมุ่งหน้าไปยังฐานทัพของกองพลภูยภาคซามาเรียของกองทัพอิสราเอลซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงโดยแพทย์ได้ให้การรักษาเด็กทารกแต่เธอไม่จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลเพราะ ไม่ระบาดเจ็บนะครับและเมื่อรับการรายงานทหารอิสราเอลก็ถูกส่งไปที่เกิดเหตุและเริ่มค้นหาผู้ก่อการร้ายได้พี่น้องรายงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ระบุเพิ่มเติมว่าสามารถจับคนร้ายได้แล้วนะครับพี่น้องและคนร้ายคนดังกล่าวนั้นก็เป็นชาปาเลตตายรุนแรงจริงด้วยนะครับและ่กองทัพอิสราเอลก็ได้นําชาปาเลตตายรหนแรงคนดังกล่าวนั้นไปลงโทษสาหนักต่อไปนะครับที่เอาไปขังคุกก่อนขั้นแรกนะพี่น้องและคาดว่าคงจะได้รับบุลงโทษต่อไปแน่นอนนะครับ ว่าไม่มากก็น้อยที่กองทัพอิสราเอลนั้นก็ต้องกําจัดและลงโทษให้หนักนะครับสลับกลุ่มก่อการร้ายหรือชาวบริเตนฮโลแลนด์แบบนี้ที่ชอบมาด้งานประเทศอิสราเอลหรือประชาชนชาวอิสราเอลดีนักสุดท้ายก็ต้องเจอสถานการณ์ที่กองทัพอิสราเอลลงโทษสสาอหนักพวกเขาต่อไปที่จะมาหาว่าทหารอิสราเอลทำเกินกว่าเหตุไม่ได้นะครับเพราะว่ามาทําประชาชนชาวอิสราเอลก่อนแบบนี้กองทัพอิสราเอลก็ต้องนําผู้ร้ายมาลงโทษสสาอหนักต่อไปและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับนาย ฮิสเตอร์ฟาฟูนะครับที่เป็นตัวตลกชาวปาเลสไตน์ที่มีการเคลื่อนไหวตลอดสงครามที่ดำเนินการอยู่ในชมุมนกาซานะครับที่บางทีก็ปลอมเป็นนักข่าวปลอมเป็นคนไข้และอีกหลายบุคลิกนะครับรวมถึงปลอมเป็นผู้ประสบภ,ภัยชาวกาซาด้วยนะครับที่เขามักเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมของเขานะครับที่มีผู้ติดตามถึง5.5ล้านคนเลยทีเดียวนะครับแต่มาวันนี้ ก็าได้รายงานไว้ว่านายฟาฟูหรือมิเตอร์ฟาฟูตัวตวลกชาวปาเลสตาในสวนกาซาถูกแบนจากอินสตาแกรมแล้วนะครับซึ่งมีผู้ติดตามมากถึง5.5ล้านคนเนื่องจากละเมิดนโยบายเกี่ยวกับบุคคลและองค์กรที่เป็นอันตรายว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องที่งานนี้จะไม่เห็นเขาจาก สื่ออินสตาแกรมแล้วนะครับที่มีผู้ติดตามถึง5.5ล้านคนไม่น้อยเลยนะครับพี่น้องซึ่งเขาน่าจะทํากิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายหรือสนับสนุนการก่อการร้ายในชุมนกาซาจึงนํามาสู่การแบนจากอินสตาแกรมสื่อออนไลน์ของเขาที่สามารถระดมทุนให้เขาได้มีเงินใช้ในชุมนกาซาแบบนั้นนะครับพี่น้องงานนี้แอดมินเห็นคลิปข่าวเหล่านี้ก็เลยนำมาเล่าให้ผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนครอติดตามสถานการณ์อย่างกล้ชิดกันต่อไป้วยครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากระพีงเท่านี้ตามผู้ยังไง ก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสายดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ